สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปปากเซ ไปหาหมอ นั่งรถ พุ่นข้างหลัง เด็ด ทางไปเนาะ ทางออกนาคาม บ้านนาคาม จากบางหลาง บางหลางนาคาม พี่น้อง ขี่รถสองแถวเนาะพี่น้อง รถสองแถวบ้านเฮา นี่เขาลกกา ลกกานาแซง ไปกันเลย บ้านนอกเฮาจั่งซี้แหละพี่น้อง ไปกับอีแม่สองคน น้องกับน้องนำแน่ น้องขี่รถจักร ดู ทางแดงพี่น้อง ทางแดงประมาณ 2 กิโล เดี๋ยวก็ฮอดทางยาง หนาวหนาวพี่น้อง อากาศเย็นแน่บัดนี้ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ อากาศก็ดี
มันหนาวเนี่ย แท้ๆ ได้หนาว
สนามบินพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้ว สังเกตสิมีแต่หมอกเนาะพี่น้อง ยามแล้งสิเป็นจั่งซี้ ท้องฟ้าบ่แจ่มใส บ่คือยามฝน ลม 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 อยู่ปากเซก็ยังหนาวพี่น้อง สองคน ฮอดแล้วพี่น้อง
มันสิบ่ได้กลับ ขี่รถจักรย่านบ่ทันรถ เดี๋ยวเราไป
คนละสาว
ไป
ไปโฮงหมอคือกันวะนี่ ไปจอบไผ ลุงแอง
แต่ว่าเราบ่สบาย
โอ้ นี่มาเที่ยวเมืองพี่น้องมื้อนี้ มาหาหมอตามนัดเนาะ มื้อนี้สิมาอัลตราซาวด์ อัลตราซาวด์นี่แล้วก็ ตรวจ คือหมอนัดแหละพี่น้องหมอนัดวันที่15มื้อนี้ ก็มาตามหมอกับแม่สองคน นี่เมืองปากเซเนาะ เคยมาแล้วเนาะพี่น้องคลิปก่อน หนาวเลยพี่น้องอยู่ปากเซก็ยังหนาวเย็นเย็น มันเย็น นี่ไป คนบ้านเดียวกันก็มาเนาะเรามาเยี่ยมญาติเรา ญาติเราเข้าโรงหมอ รถสามล้อสองล้อ เข้าไปข้างในก่อนเนาะพี่น้องถ้าถ่ายได้ก็สิถ่ายถ่ายบ่ได้ก็บ่ได้ถ่ายเนาะ มาฮอดพี่น้อง เข้ามาในโรงหมอเนาะก็ตรวจโควิด ตอนแรกนะข้อยฝากอยู่อันนี้เนาะพี่น้อง ฝากอยู่ สุขศาลาแต่ว่า ย้ายมาฝากอยู่พี้เนาะ เพราะว่าตอนคลอดเราก็มาพี้คือเก่าเนาะพี่น้องก็เลย ย้ายมาโรงหมอ แขวง โรงหมอแขวงก็คือ โรงหมอจังหวัดหั้นแหละพี่น้องเนาะทางฝั่งไทยก็เอิ้นโรงหมอจังหวัด จังหวัดอำเภอ จังหวัดนั่นแหละเนาะโรงหมอใหญ่ว่าซั้นซะ ก็มาโรงหมอใหญ่เลยเนาะ ถ้าตอนคลอดก็มาพี้เลยเด้พี่น้อง สมมุติว่าถ้าเราเจ็บท้องอิหยังนี่เราก็มาพี้ ขี่รถมาพี้เลยแหละพี่น้อง ก็เพิ่นก็ห้ามให้ถ่ายเดะพี่น้อง เข้าไปใน โรงหมออิหยังก็เนาะถ้าออกมาพู้นใดจั่งสิบอกอาการพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็สิเข้าไปข้างในแล้วแหละ นี่โรงหมอโต ตึกนี้นะพี่น้องที่สิขึ้นไป ให้แม่ก่อนที่แม่เข้าห้องน้ำ ออกมาแล้วพี่น้อง จนเมื่อย จนอีแม่เมื่อย เมื่อย รอแบบว่า เพิ่นนัดหั้นนะต้องตั้งแต่ตอนแรกๆนะเพิ่นบอกว่าให้เข้าไปหาเพิ่นโลด ตอนเอโกนะ บัดนี้ข้อยนึกว่าแพทย์สิแนะนำให้ไป หาหั้นนะ ก็เลยพังเพิ่นก็บ่เอิ้นจักเทื่อ ก็เลยจนสวยเนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้มาเอโกแล้วก็ มาตรวจเนาะ ครบชุดหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็เอโกก็ ลูกก็แข็งแรงดีพี่น้อง
น้ำบ่จ้าเลย
แล้วก็
น้ำบ่
นัดคลอดหา
เดี๋ยวมีก่อยมีมาเด้อ
วันที่14พู้น วันที่14เดือน2พู้นคาดคะเน คาดคะเนว่าคลอดวันที่14เดือน2นี่พี่น้องคนตรวจ เล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวสิเข้าไปหาแพทย์อีกเนาะตอนบ่าย 2พี่น้อง ตอนนี้เที่ยงมาหาข้าวกินก่อน แม่หิวข้าวแล้ว กินอิหยังแม่กินอยู่ไส
จักแหละ
เดี๋ยวไปเข้าไปหาแพทย์เพิ่นก็สิบอกอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิบอก มาบอกพี่น้องอีกทีหนึ่ง
อยู่บ่อนเก่า
กินอยู่ร้านเก่าหั้นบ่ ไป ร้านตัวนั้นอยู่แซ่บอยู่เนาะ มีตลาด ข้างโรงหมอพี่น้อง ข้างโรงหมอปากเซ อยู่ในนี้ก็ไคแน่เพราะว่าเพิ่นตรวจครบชุด ผลตรวจผลเอโก อัลตราซาวด์ อยู่ลาวสิเอิ้นเอโกเด้อพี่น้อง อยู่ไทยสิเอิ้นอัลตราซาวด์ อัลตราซาวด์ นั่นแหละ เนาะ พาอีแม่ไปหากินข้าวก่อน พี่น้องเอ้ย จนสวยมาหาหมอเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ต้องรอ
เมื่อยหิวข้าวแล้ว <chuckles>
ไปอีแม่หิวข้าวแรง
มันสวยนะ อืม
ถามติแม่
มันจะได้โหลดนะ
น้องก็บ่ทันมาไป เอาใส่ถุง หากินข้าวกินเพอพี่น้อง มากินเพอพี่น้อง มา แซ่บๆตัวนี้ข้าวเปียก ข้าวเปียกหมูกรอบ มีข้าวเปียกหมูกรอบกับ ไก่ แซ่บๆพี่น้อง มากินข้าวก่อน
ได้ออกกำลังกาย
ตอนนี้ ออกมาแต่โรงหมอแล้วพี่น้อง แล้วก็ ซื้อเสื้อให้แม่ใหม่ งามบ่
หิมะตก <chuckles>
เสื้อตัวละ80,000พี่น้อง แล้วก็ซื้อกิ๊บใหม่ ซื้อกิ๊บซื้อแนวหนีบผม
ผมน้อยๆมันอยู่ไส
แล้วก็เดี๋ยวเมื่อเนาะพี่น้องสิบอกอาการว่า หมอเพิ่นว่าแนวใดแหน่ เกี่ยวกับลูกเนาะลูกในท้อง ว่าออกมาแต่หาหมอเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสิเล่าอาการให้พี่น้องฟัง ไป นี่พี่น้องกำลังสิเมื่อ <laughs> ถือของ
นางเกียมสิเมื่อเนี่ยพี่น้องถือของมักพริก
นี่น้องก็มาเซเนาะพี่น้องมาคือกันเมื่อพร้อมกัน
กำลังว่าสิเมือเนาะให้เอื้อยพอดี มีคนรู้จักอยู่บ้าน
มีคนหูจักเนาะอยู่บ้านนะขาม เราให้เมื่อนำรถเก๋งแล้วพี่น้อง
ขอเมื่อนำรถเก๋งเพิ่น <laughs> อันนี้เอาใส่นี่แหละเนาะ
เมื่อรถเก๋งเพิ่น
เออเอาไว้นี่
ไป
เอามาเตรียม
ไปใช้เห็นมาแล้วก็ตบหนี้โลด
ก่อนเป็นแนว อย่ามันอัปโหลดต่อ
เออแนวมินๆนะ อย่านับรถแล้ว เรามาก่อนพี่น้อง ขี่รถเก๋งเมื่อบัดนี้
โชคดีพี่น้อง <laughs> สิได้นั่งรถ เก๋ง
ได้ไหม
เดี๋ยวเมื่อแล้วสิเล่าอาการให้พี่น้องฟังเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ ว่าสิได้ผ่าหรือสิได้คลอดธรรมชาติ
เอา
ไปเจอกันอยู่บ้านเนาะพี่น้อง
เอา เป็นบ้าว่าสิมานั่งหิวอยู่
ไป มาฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> ถือของ ติดรถเพิ่นมาโอ้ยหมดหมดหมด มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่เหือนเนาะ ตัวข้างตลาดนี่แหละพี่น้อง หมองตลาดนะคะตลาดนัดนี่แหละ <sighs> เราให้มานับเนาะ โชคดี โชคดีที่เพิ่นพามา ให้ติดรถมานำ เดี๋ยวสิบอกพี่น้องเนาะนี่ อาจสิบอกในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง เสียคลิปต่อไปซะคลิปนี้ไม่สิยาวแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ ไปตลาดซื่อๆเนาะไปหาหมอ นั่นแหละ ไปเมื่อบัดนี้
อ่ะ มันสิ
ย่าง ข้ามสะพานไม้ไผ่เฮา ตะมิด ว่าสิมาก็น้องหั้นแหละ ก็เลยบ่ได้มาเนาะพี่น้อง ไปเจอกันอยู่เพื่อนพุ่นเนาะ ครัวไม้ไผ่เฮาพี่น้อง ดังดัง เสียงออดแอดออดแอดอยู่
ว่าก็ยังหลัง
มันดังนะมันรวมเนาะ ประตูมัน ตอกตะปูบ่ดีแล้วมันบ่แน่นปานใดอะนะ ปีกายก็เป็นจั่งซี้บ่แหม ผีตัวนี้แฮ่งเหงือง
เป็นแล้วมันก็เอ็น
เหงืองเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ยังเลย
บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาเฮา
เนี่ย
จนค่ำพี่น้องไปหาหมอ มันตีเป็นเอ็นนะพี่น้อง สะพานไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่บ้านนอกของเรา บรรยากาศ แดด 4 โมง 4 โมง 4 โมงแลง แดดสิร้อนๆมื้อนี้ร้อนๆหน่อยหนึ่ง ยามมื้อแลงมาร้อนยามมื้อเช้าเย็นๆ ไปไปไปกลับบ้านเรา ฮอดเรือนแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว ก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตอบพ่อแม่พี่น้องในคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าถ้าสิตอบเป็นรายละเอียดในคลิปนี้มันก็สิยาวเกินไป พี่น้องอาจสิบ่ได้ทันฟังรู้เรื่องอะนะ ก็เลยสิไปตอบในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง มื้ออื่นตอบให้พี่น้องฟังเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งจนจบคลิป บ๊ายบาย